ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ นี่ขออนุญาตโชว์รองเท้าคู่ใหม่หนึ่งคู่เป็นฟาเชีย หมายถึงผีเสื้อจ้ะ วันนี้ว่าจะเอาผ้าไปตัดเนาะ นี่ที่ร้านข้างๆอะจ้ะ นี่ประมาณนี้เนาะเสื้อผ้า เป็นสไตล์อาหรับอาหรับ ฮัลโหล สลามอะลัยกุม นี่เอาผ้ามาตัดเนาะ วันนี้กว่าจะมาถึงนี่ได้ โอ้ย รถติดเยอะแยะเลย อันนี้แบบ อันนี้ผ้าที่เขาจะเป็นดีไซน์เป็นของเขาเนี่ย ถ้าเราของเขาก็มีนะ เราอยากได้เป็นผ้าแบบไหน ดีไซน์แล้วแต่เขามีราคาบอกว่าเขาจะเอาประมาณไหนเนาะ โอเค นี่ประมาณนี้ โน่นเราก็เลือกเอาว่าเขาจะตัดรีดตัดปักอะไรนู่นนี่นั่นแบบไหน
KG.
ถามเขาว่ากี่วันเสร็จ
18 شهر.
สมุนตัช
3.
เนี่ยแบบเขาก็จะประมาณนี้เนาะ อยากได้แบบไหนบอกเขาได้เลยพูดถึงนะเขาจะมี number มีบอกว่าเอาแบบไหนแบบไหนนะ เดี๋ยวนู่นกว่าจะเสร็จเขาบอกวันที่18นู่นกว่าจะเสร็จ อันนี้เขาก็ทำมือนะเนี่ยเขาปักมือปักอะไรเนี่ยเขาก็ทำแบบเป็นโครเชต์ก็มีสวยดีชอบ จะอีก18วันเราจะกลับมาเอาผ้าเนาะขอบคุณที่รับชมค่ะ Thanks for watching บ๊ายบาย.